ดูนะคะอันนี้เบอร์สอง ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พี่น้อง ผู้ใดเคยกินไข่ลูก เอมี่สิพาไปกินไข่ลูกนะคะ ไข่ลูกเวียดนาม ว่ามันแซ่บบ่เดี๋ยวไปกินกันเลย ไข่ลูก นี่ ไข่ลูก อืม ดูนะคะ อันนี้เบอร์สองน้ำพริกปลาร้าก็ไม่ อืมผักก็มีเยอะแยะ อืม อืม อร่อย พริกไทยโรยลงไป ผักแพรว อืม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
มาม่าพี่พี่
มันยอดมาก
อืม ต้องกินน้ำมัน นี่
ตัวขนาดนี้กำลังอร่อย
ตัวใหญ่อร่อยกว่า
อืม
ลูกใหญ่ก็อร่อยอีกแบบนะมันมัน
ไม่กล้ากินนะตัวใหญ่
มันมันไม่ได้ชอบกินมันมัน
ตัวที่มีปีกอะ
ไม่ใช่ลูกมันใหญ่กว่านี้ อร่อย ไปตักเข้าไปแล้วมันกินแต่ลูก
กินมันเหมือนไข่บนเครื่อง
อ้าวอันนี้ไม่มีไข่แดง อืมอันนี้ไม่มีไข่ข้าวมี อืม
ลูกไก่ไม่กล้ากินได้ขายตามตลาดนัดอืม
ล่ะ อร่อย
ไข่นี้ตลาดนัดก็มีนั่นแหละ
อืม
ไข่ไอ้ร้านตลาดนัดเราอ่ะ
มี มีแต่ไข่ไก่
มี
มีไข่ไก่อะ
ไข่เป็นตัวก็มี
ไก่ตัวก็มีแต่ไข่ไก่แต่ไม่มีไข่เป็ด
มันเป็นไข่ไก่ ที่มีตัวที่มันขายพร้อมกับไข่ทรงเครื่อง
ขายได้ไหม ขายได้ไหม
ไม่ค่อยออก มีคนกิน
ใครกล้ากินอ่ะ กูคนนึงไม่กล้ากิน
พี่จะทำน็อตว่าเป็นยังไงอร่อยไหม <laughs> หน้าตาไม่ออกกล้องเอาวันนี้
อย่าพี่
<laughs> อยู่นะคะในเบอร์สอง
ไอ้ เพราะไข่มันไข่แบบไข่ไข่ขาวใช่ไหมมันน้อย
มันต้องตัวใหญ่กว่านี้ถึงจะอร่อยฉันชอบกินตัวใหญ่กว่านี้
อืมไม่ชอบนะ มันมีปีก
นั้นไม่เคยกินเลยแล้วจะรู้ได้ไงว่าเราไม่ชอบ
มันจะใหญ่มันไม่ได้ใหญ่ถึงขนาดมีปีกให้มันเป็นเป็นปากอ่ะ
เลย สั่งมาตอนนู้นโอ้โหมีปีก
มีเป็นปากอะนะ อืม
เห็นแล้วเนี่ย
อืม มันมัน ต้องต้มใส่นั่น ต้องต้มใส่ข่าตะไคร้แล้วก็มะขามเปรี้ยว
อืมไม่ใส่
ปลาปลาที่พี่กินเมื่อวานอร่อยไหม
ๆด้านะ
ก็แมงดา
เอาปลาร้าให้มา เอามาชิมทำรสชาติ
นี่คือร้านหรอ มีแต่แมงดา
อืม ปลาร้าก็มี มีสุกทั้งดิบ
เออ
I believe I can.
ชอบกินแต่แมงดา จับกันดิ
อืมครับ
บอกไม่อร่อยไง
อร่อยกว่าแมงดา
ไหนวะ
แมงดามันกินแรง มันอร่อยคนละแบบ
คนไม่ชอบกินแบบคิวๆ
แต่ผมชอบ
ก็เลยเอามาเอาแต่เบอร์สอง เบอร์สองลูกมันไม่เป็นคนเบอร์สามมันลูกเป็นคนแล้ว
แล้วตัวมีตัวมันต้องมีขนขน
อืมพี่ชอบแบบนั้นเลย
ส่งให้หนู
เอาละค่ะคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะใครอยากกินไข่ลูกก็สั่ง <laughs> สั่งได้นะคะทักเพจเลยนะคะหรือว่าทัก ไอ ดี ไลน์
นะเสียเลย
บัวสื่อว่าเป็นอย่างเด้อค่ะทักมาคุยคุยเล่นๆก็ได้ คลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ตีตีไข่แรงนะตีไข่
บัฟเฟ่ที่โดน